แล้วกันรายละเอียดว่าตกลงกันเท่าไหร่ยังไงเนี่ยไม่มี แต่อิสราเอลบอกว่าเงื่อนไขนี้มัน ไกลจากความเป็นจริง นอกจากนั้น วันนี้อิสราเอลก็เคลียร์พื้นที่ด่านเมืองราฟา เตรียมเข้าไปยึดตอนนี้เข้าไปเคลียร์ด่านแล้วนะครับ แล้วก็บอกให้ประชาชนที่อยู่ใน ดินแดนกาซาฝั่งใต้เนี่ยอพยพไปที่อื่น ขณะนี้มีประชาชนพลัดถิ่นในดินแดนของตัวเองที่ดินแดนกาซาประมาณล้านคน อิสราเอลเมื่อวานยึดด่านราฟาไว้แล้ว ก็จะเคลียร์พื้นที่ว่าจะใครเข้าใครออกแล้วอิสราเอลตั้งเป้าหมายไว้ว่ายังไงก็จะต้องปราบ พวกนักรบฮามาสให้ไม่เหลือจึงจะเสร็จภารกิจเพราะฉะนั้น ก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็คงจะต่อยาวเรื่องนี้แล้วก็ชาติอาหรับอื่นๆอาจจะเข้ามาร่วมวงไม่ไพบูลย์ด้วยในอนาคตอันไม่ไกลข้างหน้า เมื่อวานนี้เป็นวันที่สองของการเยือนประเทศฝรั่งเศสของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ของจีน พบปะพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเอ็มมานูเอลมาครอง ของฝรั่งเศส แล้วก็ทางประธานาธิบดีมาครองของฝรั่งเศส ก็ขอให้ท่านผู้นำจีน ช่วยกันป้องกันไม่ให้โลกเกิดสงครามเย็น คำว่าสงครามเย็นถ้าเป็นคนรุ่นเก่ายุคเบบี้บูม หรือฝรั่งก็มักจะแบ่งผู้คนที่เกิดในช่วงๆต่างๆของประวัติศาสตร์โลกเนี่ยเป็นยุคใช่ไหม ยุคสงครามเวียดนามนี่ก็เรียกยุค มนุษย์ในโลกเพิ่มจำนวนประชากรกันเยอะท้องกันมากลูกออกเยอะเขาเรียกเบบี้บูม รุ่นผมเนี่ยแหละนะครับคือรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองเกิดมาเนี่ย นะผมเกิดปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองประมาณนั้นนะครับเกี่ยวกันแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจน ประวัติผมพ่อบันทึกไว้ทำให้ผมงงนะครับ เอ่อมันผมก็เลยเกิดปีสองสี่เก้าสองนะครับตามที่ทางอำเภอบันทึกไว้ เอ่อ บันทึกอำเภอที่บันทึกไว้ให้ผมเกิดวันเดียวกับสมเด็จพระเทพอีกนะสองเมษายนซึ่งเช็คแล้วมันไม่ใช่อ่ะ แต่ไม่รู้วันไหน คือผมไม่มีที่มานะครับ เพราะฉะนั้นเป็นบุคคลไร้ ไร้ที่มาที่ชัดเจนแต่อนาคตรู้จะไปไหน ไม่วัดใดวัดหนึ่งใกล้บ้าน เมื่อวานนี้ ท่านผู้นำฝรั่งเศสก็บอกว่าให้จีน ช่วย เ เรื่องสงครามเย็นหน่อยนะ อย่าให้เกิดสงครามเย็นในโลกนี้สงครามเย็นก็คือสงครามที่ไม่ได้รบกันด้วยอาวุธนะนี่อธิบายให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ฟังที่ยังไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์หรือหน้าที่พลเมืองศีลธรรม ในโรงเรียนนะครับสงครามเย็นก็คือสงครามที่ไม่เร่าร้อนด้วยอาวุธปืนระเบิด ไม่ใช้อาวุธสงครามแต่มันเย็นแต่มันเหมือนสงครามด้วยการจารกรรมข้อมูลแล้วก็แข่งขันกันในเรื่องสะสมอาวุธแต่ไม่ได้รบกัน นะแล้วก็ เกทับกันในเรื่องต่างๆแม้กระทั่งการแข่งกันในอวกาศเนี่ยอเมริกาไปดวงจันทร์ฝั่งที่เรามองเห็นหน้าจีนไปด้านหลังของดวงจันทร์ The back side of the moon ก็ก็เป็นการแข่งขันอันนี้ก็เรียกว่าการแข่งขันทำให้หัวใจมันเร่าร้อนเหมือนสงครามแต่ไม่ได้รบกัน จารกรรมข้อมูลนี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นจีนก็ถูกข้อกล่าวหาอย่างนี้เยอะเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็บอกว่า อยากจะให้ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับยุโรปดีขึ้นก็ขอให้ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย ช่วย ป้องกันสงครามเย็นให้ด้วย ก็คือ เหมือนกับจะบอกว่าจีนก็มีส่วนในการทำให้เกิดสงครามเย็นก็จารกรรมข้อมูลต่างๆนี่ครับนอกจากนั้นแล้ว วันพรุ่งนี้ นายกประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยจะเดินทางไปเยือนเซอร์เบีย ที่เมืองหลวงเบลเกรดวันนี้ก็เลยมี หนังสือพิมพ์พิมพ์หน้าหนึ่ง เป็นจดหมายจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ว่าด้วยอธิบาย ด้วยเรื่องที่ว่าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย นาโต้ ทำให้เกิดการระเบิดสถานทูตจีนที่เมืองเบลเกรด เมืองหลวงของเซอร์เบียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เบลเกรดเมื่อก่อน เป็นส่วนหนึ่งของยูโกสลาเวียนะครับ เหมือนกับปรากเป็นของเชโกสโลวาเกียเนี่ย เดี๋ยวนี้มันพวกประเทศในกลุ่มคาบสมุทรบาลข่านนี่ก็แยกย่อยเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยเยอะแยะไปหมดนะเซอร์เบียมอนเตเนโกร สาธารณรัฐเช็กอย่างเงี้ยเซอร์เบียนี่คือเป็นประเทศ เล็กๆประเทศหนึ่งแต่ว่ายังเอาโครงเมืองหลวงเบลเกรดเมืองเก่าของ ยูโกสลาเวียไว้เป็นเมืองหลวงต่อไป นั่นก็ หนังสือพิมพ์เซอร์เบีย ในเช้าเนี่ยก็ลงพิมพ์จดหมายของสีจิ้นผิงที่บอกว่า นาโต้ ระเบิดสถานทูตจีนที่เบลเกรดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเซอร์เบียกลับมากระชับแน่นขึ้น ดุจสายเลือดเดียวกัน ท่านพูดภาษาจีนว่าอย่างไรก็ตามภาษาอังกฤษนักข่าว The Economist แปลว่า Forged with the blood of our compatriots หมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเซอร์เบียมันแนบแน่นด้วยเลือดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะว่าคนจีนกับคนเซอร์เบียตายในเหตุระเบิดสถานทูตที่เบลเกรดครับ เบลเกรดเมืองหลวงเซอร์เบียนึกออกละเซอร์เบียก็เป็นประเทศของ โนแวคโจโควิชนักเทนนิสที่สุดแห่งโลกมนุษย์ในยุคใหม่เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับ เขาเป็นคนเซอร์เบียนะครับโจโควิชโนแวคโจโควิช นั่นแหละ ก็มันประจวบเหมาะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สีจิ้นผิงจะไปเซอร์เบีย ผมคิดว่าจีนโดยกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลจีนโดยท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยมีความแยบยลมากในทางกุศโลบายทางการทูต พรุ่งนี้จะไปเบลเกรดวันนี้ส่งจดหมายไปชมชาวเบลเกรดซะก่อนว่าพวกเราสูญเสียเลือดเนื้อมาจนเหมือนพี่น้องกันแล้วนะนะครับมันสายเลือดเดียวกันแล้วเพราะว่าเราเสียเลือดเนื่องจากว่านาโต้มาระเบิดสถานทูตของพวก ยืมคำของคุณวิกรมกรมดิษฐ์แกชอบพูดอัวลือนะเวลาเล่าเรื่องก่อนเข้ารายการผมวันหนึ่งนะครับสนุกดีนะพอพูดถึงจีนปุ๊บแกก็จะว่าลือว่านะมันเข้ากันได้ดี มันถ้าประธานาธิบดีจีนเนี่ยก็นับเซอร์เบียเหมือนสายเลือดเดียวกันแล้วล่ะด้วยจดหมายฉบับนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านจะไปเซอร์เบียนะครับ เชื่อมั่นว่าจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น อีกข่าวหนึ่งจาก อิตาลี เมื่อวานนี้รัฐบาลอิตาลี สั่งให้ฆ่า หมูป่า ที่มีอยู่ในป่าต่างๆของประเทศอิตาลีลดลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ในช่วงเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยหมูป่า มันเจริญเติบโตเจริญพันธุ์มีขยายพันธุ์คือมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างล้นหลามแล้วมัน ก่อให้เกิดปัญหา จับมาฆ่ามาขายทำอาหารแล้วมันก็ไม่หมด แล้วมันก็มีปัญหาโรคระบาดเขาเรียกไข้หวัดแอฟริกัน ไข้หวัดหมูแอฟริกันหรือ African Swine Fever หรือ Swine Flu ไอ้ไข้หวัดหมูแอฟริกันเนี่ยมันก็มาจากพวกสัตว์ป่าพวกนี้หมูป่าพวกนี้เพราะฉะนั้นทางอิตาลีเขาก็เลยสั่งฆ่าหมูป่า เพราะฉะนั้นร้านอาหารในในอิตาลีก็อาจจะเต็มไปด้วยเนื้อหมูป่านะครับ ไม่ต้องเป็นหมูป่าเลี้ยงราชบุรีนครปฐมอย่างที่บ้านเราเลี้ยงกันก็ได้เพราะว่าในป่าเยอะไปหมดเลย ที่ปากช่องเนี่ยเวลาผมเข้าไปเดินเล่นในอุทยานแห่งชาติเนี่ย แล้วไปในจุดที่พัก เจ้าที่พักอยู่หรือจะมีที่นั่งกินน้ำนิดๆหน่อยๆเนี่ยหรือจะมีอาหารเล็กน้อยเนี่ยหมูป่ามาเดินออกมาเล่นเฉยเลยนะครับ ปากช่องโคราชหรืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยมีหมูป่าอยู่เพียงแต่ว่ามันจำนวนหนึ่งมันอาจจะหิวก็ได้มันก็เลยมารบกวน นักท่องเที่ยวบริเวณร้านอาหารก็มี นี่พูดถึงหมูป่าไทยนะครับแต่ว่าปกติถ้าจะกินหมูป่าจริงๆเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงกันหมดแล้วเป็นหมูป่าเลี้ยง เป็นหมูบ้านเลี้ยง หมูป่ามาเลี้ยงเหมือนหมูบ้าน และเมื่อวานนี้ที่สหรัฐอเมริกาบริษัท TikTok หรือ ByteDance ของจีนนะครับ บริษัทที่ทำ TikTok ที่ถูกรัฐบาลอเมริกันสั่งบอกว่าให้ขายกิจการให้กับ ผู้ถือหุ้นใหญ่สัญชาติที่ไม่ใช่จีน ภายในหนึ่งปีครับ TikTok ก็เลยฟ้องกลับไม่กลัว TikTok ฟ้องรัฐบาลอเมริกันเมื่อวานนี้บอกว่า จะมาบังคับให้เราขายหุ้นให้กับชนชาติอื่น ไม่ได้นี่พูดถึง TikTok อเมริกานะครับเพราะว่า รัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาเนี่ยรับประกันสิทธิเสรีภาพของ ประชาชนไว้ ใน First Amendment หรือบทว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ มาตราที่หนึ่ง หรือรัฐธรรมนูญอเมริกาเนี่ย จริงๆสั้นมาก อ่านแป๊บเดียวกินกาแฟถ้วยหนึ่งอ่านจบแล้วนะครับเจ็ดมาตราแค่นั้นเอง รัฐธรรมนูญอเมริกามีแค่เจ็ดมาตราประชากรประชากรสามร้อยล้าน โอเคสมัยร่างรัฐธรรมนูญเมื่อสี่ร้อยกว่าปีที่แล้วมันไม่ถึง ร้อยล้านหรอกนะครับแต่ว่า คนเขา มีปรัชญามีความ โปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตต่อสิทธิเสรีภาพเคารพกันและกันไม่ต้องเขียนมากเขาทำนะครับเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเขียนแค่เจ็ดมาตรา แต่ว่าพอเขียนไปเจ็ดมาตราแล้วก็มานึกขึ้นมาได้ว่าเออบางเรื่องมันตกหล่นไป จะขอแก้ไขมันก็เลยกลายเป็นการแก้ไขยี่สิบเจ็ดครั้งก็คือยี่สิบเจ็ด amendment amendment ก็หมายถึงการบท ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ แก้ไข เจ็ดยี่สิบเจ็ดครั้ง จากทั้งหมดมีแค่เจ็ดมาตราก็แก้ไขรวมแล้วก็คือถ้านับเจ็ด article กับยี่สิบเจ็ด amendment มันก็เป็นสามสิบสี่มาตรานะรวมมาตราที่หนึ่ง ที่แก้ไขนะครับหมายถึงว่า first amendment ที่บริษัท ByteDance หรือว่า TikTok อเมริกาเขาฟ้องรัฐบาลอเมริกันว่า ทำอย่างนี้ไม่ได้บังคับให้เราขายหุ้นให้กับคนอื่นเนี่ย แล้วจะมาบอกว่าเรา เอ่อมีสิทธิเสรีภาพเหมือนคนอื่นไม่ได้อันนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของ TikTok เพราะ TikTok เนี่ยไม่ว่าอะไรที่จะอยู่ใน TikTok เขาก็จ่าย ลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับเขาเคลียร์กันอยู่ว่าเอาเพลงใครมา TikTok จ่าย เพราะฉะนั้นคนร้องเพลงใน TikTok ถ้าจะให้เก่งจริงๆก็พวกที่เต้นเก่งๆสวยตื่นเต้นน่าดูใช่ไหมแต่ถึงเวลาร้องเพลงไม่ได้ร้องเองก็ไปยืม ไปดนตรีคนอื่นมาใช้ใช่ไหมแล้วก็ TikTok เขาเป็นคนจ่าย เคลียร์ลิขสิทธิ์ให้ แล้วก็คนที่ทำเหมือนร้องเพลงเก่งก็อาจจะไม่ใช่เสียงตัวเองไม่ใช่เป็นเสียงตัวเองแต่ว่าเสียงดนตรีก็ไปก๊อปมาจากต้นฉบับอันนี้ก็จ่ายไม่มีปัญหานะครับ คนก็เลยชอบ TikTok เพราะมันสนุกมันง่าย ยกเว้นผมไม่อยากร้องเพลงใน TikTok กลัวคนจะเข้าใจผิดว่าร้องดีนะครับก็เลยไม่รู้จัก TikTok ไม่ได้ใช้เลยนะครับเออพูดถึงเรื่อง TikTok เดี๋ยวพูดเรื่องรัฐธรรมนูญก่อนนะครับ ก็คือรัฐธรรมนูญอเมริกาเขียนว่าอย่างนี้นะครับ First Amendment หรือมาตราแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่หนึ่งก็บอกว่ารัฐสภาหรือสภาคองเกรส ข้องกับศาสนา หรือห้าม การ แสดง กิจกรรมใดๆที่เป็นเสรี ห้ามไม่ให้จำกัดเสรีภาพในการพูดหรือการแสดงความคิดเห็น เสรีภาพของสื่อสารมวลชน สิทธิของประชาชนที่จะชุมนุมโดยสงบ สิทธิของประชาชน ที่จะยื่น คำอุทธรณ์ร้องเรียนต่อรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลแก้ไขความเดือดร้อนทุกข์ร้อนเหล่านั้น นี่คือมาตราแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่หนึ่งก็คือห้ามรัฐสภาออกกฎหมายที่กระทบเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เสรีภาพในการร้องเรียนเพื่อให้รัฐบาลแก้ปัญหา เสรีภาพเกี่ยวข้องกับศาสนาอะไรพวกนี้นะครับ ห้ามไม่ให้นับถือศาสนาโน่นนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้น เวลา อดีตพระยันตระ หนีแทนที่จะสึกจากวัดราชาผมก็กล้องผมก็ตั้งอยู่ที่วัดราชา แกก็หนีไปอยู่ซานฟรานซิสโกอยู่อเมริกาแล้วก็ก็ห่มเขียวใช่ไหม คุณวินัยรองสุวรรณเนี่ย คนที่เคร่งศาสนาหนักในบ้านเราก็จะตามล่าพระยันตระก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าอยู่อเมริกาจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ ไม่มีสิทธิ์จะพูดยังไงก็ได้แล้วไม่มีศาสนาตั้งเองใหม่ก็ได้ก็จะเป็นนิกายห่มเขียวแบบ คุณวินัยรองสุวรรณ เพราะฉะนั้นเสรีภาพเนี่ย ถ้าท่านผู้ฟังไม่พอใจศาสนาใดในประเทศใด ตั้งตัวเป็นศาสนาเดียวในอเมริกาก็ได้ ตั้งใหม่เลยไม่รู้ คุณยันตะหรือคุณวินัยรองสุวรรณเรียกว่ายังไงนะครับ หลวงพ่อมูล ไม่ใช่บันคีมูลอดีตเลขาธิการ ยู เอ็น นะครับ มูลนี่ ซังยังมูล ชาวเกาหลีเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งก็จุติได้บนเนินเขาคล้ายๆกับศาสนามูฮัมหมัดเลยประมาณนั้นไปดูประวัติศาสตร์ของลัทธิมูลเนี่ยเกาหลีใต้นะครับ ก็บอกว่าต้องตั้งนิกายใหม่ นิกายใหม่ก็ตั้งขึ้นแล้วก็มีธุรกิจมั่งคั่งร่ำรวยมีโรงละครนิวยอร์กบรอดเวย์มีโรงแรมใหญ่ มีร้านอาหารมีการเดินเรือมีสินค้าอาหารกระป๋องน้ำกระป๋องอะไรขายทั่วโลกหมดเลยผมเคยไปนอนโรงแรม นิวยอร์ก Hotel ของ หลวงพ่อมูลเนี่ย มูนี่นะครับซังยังมูล ไปดูละครลามิสราของโรงละครนิวยอร์กที่บรอดเวย์ ของพวกมูนี่ ไปอยู่อเมริกาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ด้วย การพาทัวร์ของมูนี่ไปดูบ้านดู มหาวิทยาลัยปริญญาโทเอกของกลุ่มมูนี่เพราะฉะนั้น ลัทธิมูนี่ในอเมริกาอยู่ได้ตลอดไปไม่มีปัญหา ไม่ไปเกี่ยวข้องกับนิกายโปรเตสแตนต์หรือแคทอลิกอื่นใด เพราะฉะนั้นเสรีภาพอันนี้ มันก็เกิดกับ ByteDance หรือว่า TikTok ด้วยเขาก็เลยฟ้องว่ารัฐบาลอเมริกันละเมิด First Amendment ซึ่งปัจจุบันนี้มีคำเรียกอีกคำหนึ่งนะครับว่า Bill of Rights คือมาตราหนึ่งว่าด้วยสิทธิเสรีภาพเนี่ย ที่อเมริกาเขาพูดกันเยอะในยุคโดนัลด์ทรัมป์ก็คือมาตราสอง เป็นเรื่องการสิทธิในการพกอาวุธปืนนะอันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นที่เราจะคุยในวันนี้ นั่นคือรัฐธรรมนูญที่ศักดิ์สิทธิ์ และผมเชื่อว่า อันนี้เชื่อเฉยๆนะครับฟังกันไปเพลินๆแล้วกันนะครับคดีนี้จบเมื่อไหร่เนี่ยรัฐบาลอเมริกันจะแพ้ เพราะว่า เขาต้องปกป้องรัฐธรรมนูญถ้ารัฐบาลละเมิดรัฐธรรมนูญ มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องไม่ละเมิด First Amendment ByteDance กับ TikTok ก็จะยังคงอยู่ต่อไปโดยผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นของจีนหรือบริษัท ByteDance ต่อไปนะครับ นอกนั้นก็ถ้าจะดูข่าวรอบๆไปนะครับคือ ที่ Harvard อันนี้เป็นวันที่สองหลังจากที่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทำอีเมลถึงมหาลัยทั้งหมดเลย ยืนยันว่าจะต้องมีการจัดการ นักศึกษา ที่กางเต็นท์และไม่ยอมถอยเนี่ย โดยสงบจะเรียกมาคุยหรือยังไงก็ตามจะต้องมีการจัดการ ให้ออกจากมหาวิทยาลัยแบบไม่เต็มใจเขาเรียกว่า involuntary leave อย่างที่พูดไว้เมื่อวาน ซึ่งความหมายโดยต่อมา นักศึกษาเข้าใจแล้วนะครับหมายความว่า อาจจะถูกสั่งสั่งพักการเรียนตามระเบียบถูกต้องเลยนะครับ อาจจะถูกให้ออกไม่ให้สอบไล่อะไรก็แล้วแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่กลุ่มนักศึกษาที่กางเต็นท์ประท้วงอยู่ในสัปดาห์ที่สองเข้าสัปดาห์ที่สามแล้วเขาก็ ออกเดินประท้วงแต่ยังไม่บอกว่าเขาจะถอดเต็นท์หรือเปล่าออกเดินประท้วงแล้วไปหน้าบ้านของท่านอธิการบดีชื่อกาเบอร์เนี่ยเป็นอธิการบดีชั่วคราวนะที่มาแทนอธิการบดีที่ลาออกไปด้วยเหตุอื้อฉาวเรื่อง การให้การต่อรัฐสภาเรื่องปาเลสไตน์เรื่อง it depends on the context นะแล้วก็เรื่องลอกเลียนงานวรรณกรรมคนอื่นมาเป็นวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์ พี เอช ดี dissertation ของตัวเอง นะคนใหม่เนี่ยรักษาการชั่วคราวแต่ท่านจะเอาจริง จากนุ่มนวลก็คือว่า เดี๋ยวจะพิจารณาคดีวินัยของนักศึกษาทุกคน และท่านผู้ฟังที่มีลูกหลานอยู่ฮาร์วาร์ดก็ช่วยเช็คด้วยนะครับเพราะว่า มหาลัยอเมริกาเขามันไม่เหมือนมหาลัยไทยอ่ะมันพูดกันยากกันนะครับแล้วแต่มหาลัย ที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยกว่าจะเข้าได้ ยากมาก แพงมาก เก่งมากดีมากไม่ได้แปลว่าทุกคนจะออกมาเก่งดีมากเสมอกันหมดนะครับแต่ว่ามีความเป็นเลิศทางวิชาการ ติดตัวมาทุกคนแหละไม่ว่าจะเป็นพิธาหรือว่าใครต่อใครนะ สุรินทร์เพียงแต่ว่าวิถีชีวิตแต่ละคนอาจจะผันแปรไปแต่ว่าคุณภาพทางวิชาการสูงค่าเทอมแพงแล้วถ้าลูกหลานเราไปร่วมกระบวนการแล้ว ถูกปลดถูกให้ออกไม่ได้สอบไล่ไม่ได้ปริญญาซึ่งอีกไม่กี่วันเขาจะมีพิธีรับปริญญากันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุกข์ของพ่อแม่ผู้ปกครอง ผมก็เป็นผู้ปกครองคนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวโดยตรงนะครับเพราะลูกจบแล้วนะครับแต่รู้ดีว่ามันเสียตังค์ไปเยอะ สี่ปีที่ฮาร์วาร์ดเนี่ย เหมือนกับผมสี่ปีที่เบิร์กลีย์ก็อยู่ติดกับฮาร์วาร์ดนั่นแหละครับเดินไปไม่กี่ก้าว Berklee College Music นะครับอยู่ในเมืองเลยครับเดินออกไปหน่อยก็จะไปฮาร์วาร์ด มันสี่ปีที่ฮาร์วาร์ดกับสี่ปีที่เบิร์กลีย์เอาเป็นว่าสี่ปีที่บอสตันแมสซาชูเซตส์เนี่ยเคมบริดจ์อะไรก็แล้วแต่แถวนั้นน่ะราคาเท่ากัน ฮาร์วาร์ดก็แพงพอกันหรือจะกลับไป แคลิฟอร์เนียนะครับ ยู เอส ซี นี่ก็แพงเหมือนกัน หัวอกผู้ปกครอง ก็อยากให้ลูกจบอ่ะ จบ แล้วหลังจากนั้นลูกจะไปไหนก็เชิญลูกจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีพ่อก็ไม่ว่านะครับแต่ลูกจะได้มีความรู้พื้นฐานเรื่อง Public Policy เรื่อง Government เรื่องอะไรในมาตรฐานโลกลูกจะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีเมืองไทยได้จะได้พูดอะไรไม่เพี้ยนๆนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองที่ลูกๆอยู่ฮาร์วาร์ดก็ช่วยคุยกันนิดหนึ่งแล้วกันหรือจบก่อนแล้วกันนะค่อยมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือค่อยมาเปลี่ยนประเทศไทย ผมไม่จบมานานแล้วยังเปลี่ยนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ วันนี้เวลาของโลกยามเช้าน่าจะถึงเวลาอำลาแล้วนะครับแล้ววันพรุ่งนี้จะกลับมาหวังว่าจะเข้าสู่ระบบดิจิทัล Wi-Fi ตามปกตินะครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ นั่นคือโลกยามเช้าโดยสมเกียรติ อ่อนวิมล สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย แอลกอฮอล์สิริบัญชา น้ำยาสีฟ้า ฝาสีทอง ฉลากสีเหลืองแดง และแอลกอฮอล์สเปรย์แบบพกพา เจ็ดสิบ ปีสิริบัญชา คุณภาพที่คุณมั่นใจ
การเอาตัวรอดของมนุษย์สามารถสรุปได้ สาม คำ ก็คือ อย่ายอมแพ้ ซึ่งหัวใจสำคัญของคำนี้ก็คือพยายามต่อไป เอ็ดเวิร์ด ไมเคิลกริล หรือแบร์กริล นักผจญภัยชาวอังกฤษ
Trust ทุกสาระความรู้ Touch เข้าถึงอย่างฉับไว คมความคิดที่ Thinking Radio ครบรอบ ยี่สิบ ปี